สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขเบรกหน้าฝืดนะครับ ของคันนี้คือว่าเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่แล้วมันฝืดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการแก้ไขกันครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขเบรกหน้าฝืดนะครับ อันนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับ ของคันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนมาแล้วผ้าเบรกหนาเลยนะครับ พอเปลี่ยนมาแล้วผ้าเบรก พอเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เบรกฝืดนะครับ ขี่ไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ นี่ อันนี้เราดันลูกสูบออกมาแล้วเห็นไหมครับคราบสกปรกเกาะติด ลูกสูบเต็มเลยนะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับคราบสกปรกเต็มเลยก็คือไม่มีการล้างมาเลยนะครับ เวลาที่เขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาก็เอา ผ้าเบรกอันเก่าออกแล้วก็ดันลูกสูบเข้าไปแล้วก็ใส่ผ้าเบรกใหม่นะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เบรกเราฝืดมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขโดยการล้างปั๊มตัวล่างนะครับ ถ้าเป็นรถที่มีอายุการใช้งานมานานนะครับ หลายปีให้เราทำการล้างปั๊มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะดันลูกสูบออกมาดูซิว่าข้างในมันจะมีพวกคราบโคลนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะกำมือเบรกนะครับ นี่วิธีการ จะถอดลูกสูบตัวนี้ให้เรากำมือเบรกตรงนี้นะครับนี่ ให้เรากำมือเบรกตรงนี้กำไปเรื่อยนะครับกำไปเรื่อย กำไปเรื่อยเดี๋ยวลูกสูบมันจะถอยออกมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะกำมือเบรกนะครับนี่ นี่กำแล้วนี่มันก็จะถอยออกมาเองเห็นไหมครับ นี่เราเห็นคราบโคลนไหมครับคราบโคลนที่อยู่ข้างใน อันนี้ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบางคันเนี่ยเต็มเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีพวกคราบโคลนที่อยู่ข้างใน เวลาที่เราเปลี่ยนผ้าดิสเบรกนะครับให้เราล้างปั๊มใหม่เลยนะครับส่วนใหญ่แล้ว ของผมเนี่ยผมจะล้างใหม่หมดเลยนะครับถ้าเราไม่ล้างนี่ ในเวลาที่ประกอบเข้าไปมันจะฝืดนะครับเนี่ยพวกลูกสูบลูกสูบเนี่ยเราต้องขัดทำความสะอาดนะครับ ถ้าไม่ขัดทำความสะอาดเนี่ย เวลาที่เราเบรกปุ๊บมันจะไม่ยอมคลายนะครับเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเราต้อง ถอดเอาซีลนะครับถอดเอาซีลแล้วก็ ถอดเอาซีลกันฝุ่นกับซีลน้ำมันออกมานะครับแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์พันขัดข้างในให้เรียบร้อยขัดร่องลูกยางให้เรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ ไม่อย่างนั้น ฝืดแน่นอนนะครับ นี่ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ แกะเอา ซีลโอลิงนะครับนี่มันจะมีซีลยางโอลิงอยู่ ซีลยางอันเนี้ยด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับเอาออกมา แล้วก็มันจะมีซีลน้ำมันอยู่ด้านในนะครับ ซีลน้ำมัน ซีลน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาด ลูกสูบแล้วก็ ตรงเสื้อเสื้อสูบตรงนี้นะครับตรงปั๊มตรงนี้ข้างในมันสกปรกมากนะครับดูสิครับคราบตรงนี้มันยังเกาะแน่นติดอยู่อยู่กับผนังด้านในเลยนะครับ เราใช้ ตัวนี้นะครับนี่ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยเจียแต่ง เจียแต่งให้มันงอๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาเซาะร่องนะครับ เซาะร่อง ไอ้พวกคราบสกปรกที่มันอยู่ตามร่องพวกนี้ เราต้อง เซาะออกให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่เซาะออกให้หมดเนี่ยเวลาที่เราใส่ลูกยางเข้าไปเนี่ยลูกยางมันจะไปเบียดให้ลูกสูบมันมันฝืดนะครับ เราต้องเซาะร่องตรงนี้ให้มันสะอาด เวลาที่เราล้างเนี่ยเราใช้น้ำ น้ำยาล้างจานล้างได้นะครับหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับห้ามใช้น้ำมันเบนซิน เด็ดขาดนะครับใช้น้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาล้างจานนะครับหรือว่าน้ำแฟบก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่เราพวกนี้มันจะมีคราบสกปรกอยู่ตามร่องนะครับ ต้อง แซะต้องซ้อออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันมีเหลือเลยนะครับ แล้วก็ผนังนะครับผนังพวกนี้ ต้องขัดออกให้หมดนะครับที่มันสกปรก ผมจะใช้ใบเลื่อยขัดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยกระดาษทรายเบอร์พัน กรณีที่ปั๊มนะครับ ปั๊มเบรกเราใช้งานมานานเนี่ยมันจะมีพวกคราบโคลนนะครับติดอยู่ด้านใน ให้เราถอดมาล้างด้วยนะครับ แต่ถ้ารถใหม่ๆอยู่นะครับรถใหม่ๆอยู่เนี่ย อาจจะไม่ต้องล้างก็ได้ ไม่ต้องล้างแบบว่าภายในนะครับแต่ว่าล้าง แต่ว่าเวลาที่เราจะดันลูกสูบเนี่ยเราต้องใช้กระดาษทรายขัดพวกนี้ให้มันเรียบก่อน นะครับไม่ถ้าเราไม่ขัดเนี่ยเราดันเข้าไปเลยเนี่ยเศษฝุ่นมันจะ ทำให้ลูกสูบมันติดนะครับ เบรกมันจะไม่ยอมคลายไม่ยอมอ้านะครับ ขัดในร่องให้เรียบร้อยนะครับ สำคัญนะครับสำคัญเลยทีเดียวนะครับร่องพวกนี้นะครับ ต้องขัดให้สะอาดอย่าให้มันมีพวก คราบอะไรติดอยู่ในร่องนะครับ ถ้ามีพวกคราบสกปรกติดในร่องเนี่ยมันจะมันจะไปเบียดให้ลูกสูบเราฝืดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีปั๊มลม ไม่มีที่เป่าลมเนี่ย สามารถเอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะประกอบ ถ้าเราไม่ตากแดดให้แห้งเนี่ย มันจะมีพวก ความชื้นนะครับ น้ำเนี่ย มันจะเป็นความชื้นทำให้ ลูกสูบเราเป็นสนิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะขัดตรงนี้ อันนี้ใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ กระดาษทรายเบอร์พัน ขัดน้ำนะครับขัดน้ำ เราต้องขัดให้สะอาดเราถึงจะดันเข้าไปได้กรณีกรณีที่เราไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างแบบ ไม่ได้แกะมาล้างแบบเนี้ยเราก็ต้องขัดตรงนี้ให้สะอาดก่อนเราถึงจะดันเข้าไปได้นะครับ ถ้าเราไม่ขัดสะอาดเนี่ย พวกคราบฝุ่นคราบสกปรกมันจะมาเกาะอยู่ ตรงลูกสูบทำให้ลูกสูบเราฝืดนะครับ อืม เสร็จแล้วเราก็มาขัดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องขัดด้วยนะครับขัดให้มันสะอาด อย่าให้มันมีพวกคราบสกปรกติดค้างอยู่ เราจะเห็นว่าบางคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ล้างปั๊มนะครับไม่ได้ล้างปั๊มแบบนี้นะครับเขาแค่ขัดตัวนี้แล้วก็ดันลูกสูบเข้าไปถ้าเกิดว่าเราดัน ดันเข้าไปแล้ว ล้อมันไม่ฝืดก็ ก็ถือว่าผ่านแต่ถ้าดันเข้าไปแล้ว เวลาที่เราเบรกแล้วลูกสูบ เวลาที่เราเบรกแล้วมันฝืดก็ต้องถอดมาล้างนะครับ เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคันมันก็อาจจะไม่ต้องล้างขนาดนี้ นะครับ ล้างแค่ภายนอกแต่คันนี้จะต้องได้ล้างภายในเพราะว่า เอ่อมันมีปัญหานะครับลูกสูบติด นี่เสร็จแล้วเราก็มาลองเทสดู นะครับเทสดูว่ามันลื่นปื้ดลื่นปื้ดหรือเปล่านะครับ นี่แบบนี้นะครับลื่นปื้ดลื่นปื้ด ตัวนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ เป่า เป่าทำความสะอาดให้แห้งเป่าให้แห้งแล้วเราก็ ประกอบได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีที่เป่าลม ก็เอาไปตากแดดก็ได้นะครับตากแดดให้มันแห้ง สำคัญคือต้องให้มันแห้งนะครับไล่น้ำออกออกให้หมด เนี่ยร่องตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ อย่าให้มันมีเศษ อะไรไปอุดตันอยู่บริเวณร่องตรงนี้ ส่วนลูกยาง อันนี้ยางยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาแล้วมันเรียบๆแบบนี้ถือว่าโอเคนะใช้ต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันมีบางกรณีที่ ผิวหน้าสัมผัสตรงเนี้ยที่มันเป็นมีเศษ มีเศษแบบว่า มันเยินมาเนี่ยถ้าถ้ามันถ้าเกิดว่ามันเยินมาเนี่ยให้เราใช้กรรไกรตัดนะครับเลาะเล็มให้มันเรียบนะครับอย่าให้เศษมันปลิ้นออกมาถ้าเกิดว่ามันมีพวกเศษปลิ้นออกมาเนี่ยมันจะมาเบียดลูกสูบทำให้ลูกสูบมันขยับขึ้นลงไม่ถนัดนะครับ ส่วนยาง ยางน้ำมันตัวนี้ยางน้ำมันตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีปัญหาคือตัวนี้ตัวยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นถ้าเกิดว่ามันปลิ้นนะครับมันปลิ้นออกเราใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดให้มันเรียบ เอาละเดี๋ยวเราก็ เป่าทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบกันเลย ส่วนตัวนี้ตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหานะครับตัวเนี้ยมันมันลื่นดีอยู่ ถ้าบางคันที่มันมีปัญหา ตัวเนี้ยถ้ามันเป็นสนิมเนี่ยมันก็จะฝืดแต่ว่าตัวเนี้ยมันลื่นดีนะครับก็ไม่ต้องทำอะไร ก็แก้ไขแค่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตากแดดให้แห้งนะครับประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับรอให้มันแห้งแล้วเราก็จะมาประกอบกัน สำหรับสำหรับการเปิดฝาตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็คือเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวน็อตมันเยินวิธีการเปิดตัวนี้เราให้เราใช้ไขควงนะครับไขควงใหม่สภาพดีนะครับเราเลือกเอาหัวที่มันสภาพดีๆนะครับแล้วเราก็ตอกลงไปนะครับนี่ เราใช้ค้อนตอกนะครับตอกเข้าไปนะครับ ตอกไปลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ใช้ตัวนี้ขันนะครับนี่ขัน สำคัญคือเราต้องเลือกหัวไขควงดีๆนะครับ นี่มันก็จะออกมาง่ายๆนะครับ ออกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี ไขควงแบบนี้นะครับไขควงตอกแบบนี้ที่เป็นหัว เอช สอง นะครับหัว เอช สอง เนี่ยมันจะเป็นหัวปลายแหลมแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ขันก็ได้ถ้าเกิดว่าหัวมันดีนะครับแต่ถ้ากรณีกรณีที่หัวมันไม่ดีแล้วแล้วก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้หัวเราเสียนะครับ เราก็จะขันง่ายๆนะครับใช้แบบนี้ขันครับ ประเด็นสำคัญคือเราต้องเลือกเอาหัวไขควงที่มันดีๆนะครับถ้าหัวไขควงที่มันเบี้ยวมันบิดมันเบี้ยวเนี่ยมันก็จะทำให้ จะทำให้หัวน็อตเรารูดได้นะครับ อันนี้น้ำมันหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องได้ทำการเติมน้ำมันไล่น้ำมันนะครับ เอาละเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราถอดเสร็จแล้วเราก็จะมา ตอนนี้เราก็แห้งแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับแห้งแล้วเราก็จะมาประกอบกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็จะใส่ลูกยางนะครับใส่ลูกยางเข้าไป ยางน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นซีลน้ำมันนะครับซีลน้ำมันเนี่ยมันจะเป็น ซีลหนาๆนะครับอยู่ด้านใน ใส่ซีลน้ำมันก่อนนะครับ ซีลน้ำมันตัวเนี้ยหรือว่าซีล น้ำมันกับซีลกันฝุ่นตัวเนี้ยมันมีขายอยู่นะครับมาเป็นชุดนะครับถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาแล้วมันชำรุดเสียหายเราเห็นว่ามันใช้ไม่ได้แล้วก็สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนซีลใหม่นะครับมีขายอยู่ สามารถซื้อกับร้านอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับมีขายอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังสภาพดีอยู่ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรก แล้วก็เอาน้ำมันเบรกชโลมไป เนี่ยชโลมแบบนี้เลย เสร็จแล้วแล้วก็เอาน้ำมันเบรกชโลม ลูกสูบนะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไป นะครับดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันมันจะฝืดๆนะครับเพราะว่ามันมีลูกยางนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้แรงนิดนึงนะครับดันเข้าไป ใช้แรงนิดนึง นั่นเข้าไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลย อันนี้ อันนี้ใช้ใช้ผ้าเบรกอันเก่านะครับไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าเบรกมันยังหนาอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกเลย ถ้าเกิดผ้าเบรกเรา บางแล้วแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกก็ก็ดีนะครับอันนี้ผ้าเบรกมันยังหนาอยู่ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใส่จระบี ตัวสไลด์ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ สำคัญคือว่ามันต้องเลื่อนสไลด์เข้าออกได้สะดวกนะครับ อย่าให้มันฝืด ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว แบบประคองนะครับ ประคองผ้าเบรกของเราไม่ให้มันหลวมก็แก๊กก็แก๊กถ้าเกิดว่าเราลืมใส่ตัวนี้ เวลาที่เรา เอ่อขี่ไปเนี่ยผ้าเบรกมันจะ มันจะสั่นเสียงดัง ดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งนะครับ ให้เราใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืม ของรุ่นนี้ถือว่าประกอบ ถอดประกอบง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นสลัก มันเป็นสลักนะครับ มันไม่ได้เป็นน็อตนะครับ มันเป็นสลักเสียบไว้เฉยๆนะครับ ถ้าเป็นของเวฟ เวฟร้อยตัวเก่าหรือว่า Honda Nova เนี่ยมันจะ มันจะแกะยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นน็อต มันเป็นน็อตประแจ L ถ้าถ้าเกิดว่าหัวมันรูดปุ๊บเนี่ยมันจะขันไม่ออกนะครับ แต่ว่าแบบเนี้ย แบบเนี้ยง่ายนะครับถอดประกอบง่าย นี่เราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในรถได้เลย ต่อนิดนึง ตามด้วยแหวน แหวนทองแดง น็อตตัวนี้ น็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ขันแน่นได้เลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องคลายไว้นะครับถ้าคลายไว้เดี๋ยวลืมนะครับ เคยมีก็คือ คลายน็อตไว้แล้วไม่ได้ขันให้แน่น ประกอบเสร็จไปเลยนะครับมันก็จะหลุดได้เหมือนกัน ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะขันให้แน่นเลย เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวลืมนะครับ ตามด้วย ประแจตัวใหญ่นะครับ ย้ำให้แน่นนะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาไล่ น้ำมันเบรกกันเลย เอาละรอบนี้เราจะใช้สูตรนะครับใช้สูตร ใช้สลิงนะครับดัน ดันน้ำมันนะครับน้ำมันเบรกจากตรงนี้นะครับย้อนขึ้นไปที่ที่พักถังพักตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเต็มแล้วก็พอนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาชมกันเลย นี่เราจะใช้สลิงในการดันนะครับ อันดับแรกให้เราคลายตรงนี้ออกนิดนึงนะครับถ้าเรา เราต้องคลายตรงนี้ออกนิดนึงนะครับนี่มันจะได้สามารถดันได้นะครับ เราก็จะใช้น้ำมันเบรกใส่สลิงนะครับแล้วก็ ดันเข้าไป ดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวไล่อากาศออกให้หมดก่อน ไล่อากาศออกให้หมดนะครับ ดันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด อ่าปิดเราก็มาดูดมาดูดเอาน้ำมันใหม่ ดูดปลื้ส ไล่อากาศออกก่อน โอเค เราก็จะดันเข้าไป เราต้องคลายน็อตตัวนี้ออกนิดหนึ่ง เอาละดัน การไล่น้ำมันเบรกเนี่ยมีหลายสูตรนะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปปรับใช้นะครับ เราถนัดแบบไหนหรือว่า แบบไหน work แล้วก็ใช้แบบนั้นนะครับเรามาดูด้านบน ด้านบนว่ามันขึ้นมาหรือยัง นี่ ยังยังยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้น เอาละเราก็จะดันไปเรื่อยๆระหว่างที่ดันเนี่ยน้ำมันมันก็จะย้อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไป เดี๋ยวมาดูด้านบนนี่น้ำมันขึ้นมาแล้ว น้ำมันขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ น่าจะพอละเอาละเดี๋ยวเราก็จะปิดเลย เราปิดเลยนะครับ ปิดปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราลองลองเบรกดูนะครับ อันนี้เราปิดแง้มๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองเบรกดู ว่ามันเบรกได้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมจะลองเบรกดูนะครับ เติมน้ำมันนิดนึงน้ำมันมันพร่องนะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวเรามากำมือเบรก กำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกสูบมันมันอยู่ด้านนอกอยู่เราต้องดันลูกสูบให้มันเข้าไปนะครับ นี่เราดันลูกสูบเข้าไปให้มันชิด นี่ตอนนี้เริ่มลูกสูบมันดันเข้าไปแล้วนะครับผ้าเบรกเริ่มติดแล้ว ผ้าเบรกเริ่มติดกับจานแล้วนะครับ ตอนนี้ผ้าเบรกติดกับจานแล้ว แต่ว่ามันจะมีพวก ลมที่มันค้างอยู่ตรงนี้ให้เราระบายออกนิดนึง ยำยำยำแล้วก็กำกำเบรกไว้นะครับแล้วเราก็คลายตัวนี้นิดนึง นี่ลมมันก็จะพุ่งออกมา เนี่ย ให้เราย้ำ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 นะครับย้ำมือเบรกการย้ำก็คือการกำทีๆนะครับ นี่การย้ำก็คือแบบนี้นะครับย้ำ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  แล้วก็กำกำค้างไว้นะครับแล้วเราก็มาคลายน็อตตัวล่าง นี่คลายน็อตตัวล่างนะครับ คลายปึ๊บน้ำมันก็จะไหลออกมา นี่ ตอนนี้คือเบรกได้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเทสดู ยกล้อ ยกล้อลอยแล้ว เดี๋ยวเรามาเทสกัน มันจะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดหรือเปล่า ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนะครับ ถ้าเกิดว่า ล้อเราเนี่ยมันลื่นหรือไม่ลื่นเนี่ยให้เราให้เราทำการหมุนดูนะครับเนี่ยหมุนดูหมุนดูแล้ว มันมันลื่นดีแสดงว่าเบรกไม่ติดแต่ถ้าเราหมุนแล้วล้อมันไม่ยอมหมุนอันนั้นคือเบรกติดเบรกฝืดนะครับ นี่ อันนี้ก็โอเค ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแต่เบื้องต้นหลักๆแล้วก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ลมอีกทีนึง ผมจะกำมือเบรกนะครับย้ำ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 แล้วก็ กำมือเบรกไว้แล้วเราก็คลาย ปลื้สนี่ตอนนี้ลมหมดแล้ว มีแต่น้ำมันละ นี่ เราก็จะเติมน้ำมันให้อยู่ในเกณฑ์นะครับ เติมน้ำมันให้อยู่ในเกณฑ์ พอ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาได้เลย เห็นไหมครับไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็น้ำล้างด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาน้ำล้างให้เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะ คราบน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะไปติดโดน ติดโดนชุดสีทำให้ชุดสีลอกนะครับ น้ำล้างให้เรียบร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ การแก้ไข เบรกหน้าฝืดนะครับโดยการล้างปั๊มนะครับปั๊มตัวล่างก็ มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับสวัสดีครับ